สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับในช่วงระหว่างนี้ฮะช่องรายการของเราจะทำในเรื่องของสารคดีสั้นค่อนข้างมากครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe ครับและจะพบกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจจากเราเป็นประจำครับและสำหรับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาพบกับศาลเจ้าพ่อทับยั้งครับหรือศาลเจ้าพ่อกิ่วทัพยั้งที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับศาลแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ
เมื่อจะกล่าวถึงศาลเจ้าพ่อกิ่วทัพยั้ง ก็จะมีเรื่องราวอยู่สองเรื่องราวซึ่งมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของตำนาน ว่ากันว่า สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ส่งยกทัพมาช่วยชาวไทยใหญ่ ขับไล่ตีพม่าที่เมืองเชียงตุง ในระหว่างที่เดินทัพไปและกลับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงหยุดแวะพักทัพที่กิ่วทัพยั้งแห่งนี้ ซึ่งต่อมาได้มีการสร้างศาลชื่อว่าเจ้าพ่อกิ่วทัพยั้งเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่ในส่วนที่เป็นของเรื่องเล่า เล่ากันว่า เจ้าพ่อกิ่วทัพยั้ง ชื่อเดิมคือพ่อปู่ทองคำ เป็นทหารเสนารักษ์ชาวไทยหรือชาวสยามในสมัยนั้น เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้ทำการต่อสู้กับข้าศึกศัตรู หรือชาวอังกฤษ จนได้รับบาดเจ็บ และได้เสียชีวิตลงในที่สุด ณ บริเวณสวนป่ากิ่วทัพยั้ง ชาวบ้านจึงได้สร้างเป็นศาลดังกล่าว เพื่อเป็นที่เคารพบูชาสักการะ จุดเด่นของศาลแห่งนี้ จะมีเนื้อที่อยู่ประมาณสองไร่ ติดกับถนนพหลโยธิน เส้นทางระหว่างอำเภอแม่จันไปอำเภอแม่สาย ใครผ่านไปผ่านมาก็มักจะทำการเคารพสักการะ ด้วยการบีบแตรกันหลายๆคันครับ หากใครกังวลว่าจะหาศาลแห่งนี้ไม่เจอ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ หากคุณผู้ชมนะครับ เดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่สาย เราจะเจอกับด่านตรวจที่จะตรวจรถทุกคันที่ผ่านเข้ามาครับ ติดกับด่านตรวจแห่งนี้ ฝั่งซ้ายมือ คุณผู้ชมจะเจอกับศาลเจ้าพ่อกิ่วทัพยั้งครับ หรือหากมาจากอำเภอแม่สาย จะเข้าตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ก็สังเกตไม่ยากครับ ฝั่งซ้ายจะมีป้ายบอกว่าเป็นสวนป่ากิ่วทัพยั้งครับ ส่วนศาลนั้นจะอยู่ทางด้านขวามือ และเราจะสังเกตได้ว่ารถส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจะทำการบีบแตรกันเสียงดังเพื่อเป็นการถวายความเคารพสักการะให้กับเจ้าพ่อกิ่วทัพยั้งครับ คุณผู้ชมชอบใจอย่าลืมกด subscribe ติดตามเรา และพบกับคลิปวิดีโอหน้าในเรื่องของสารคดีสั้นจากเราครับ สวัสดีครับ